ขย่าเต่าดูดิดวงวันนี้สำหรับการกาชาเป็นยังไงครับนะโมนะโมนะโมกุ๊กกิ๊ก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 เฮ้ยสีแดงเฮ้ย ไขคำทำนายราหูอมจันทร์กล้อโชคชะตาบทบังจันทราและดวงดาวหงเดียวดายกระพือปีกทะลวงมั่นหมอกวงกฏคำทำนายสุขภาพการนอนไม่เป็นเวลาทำให้ร่างกายอ่อนแอพักผ่อนไม่เพียงพอเพื่อปรับสมดุลขจัดความเหนื่อยล้าวิเคราะห์โชคลาภทรัพย์สินดวงชะตาดังดอกไม้ในกระจกอย่าละโมบและอย่าลุ่มหลงในคำเยินยอวิเคราะห์สัมพันธ์เอ่อเก็บตัวอย่างสันโดษอาจจะทำให้เพื่อนฝูงค่อยๆห่างหายอุปนิสัยร้อนแดงหนักเป็นไฟอาจจะเป็นทางออกอืมคือให้เราดีดๆนะอ่าคุยกับคนอื่นเยอะๆและอันนี้อันนี้สำคัญเลยอย่าละโมบอย่าลุ่มหลงเราต้องนำไปปรับใช้ในการเปิดกาชาอะไรวะแล้วแล้วอ๋อคืออย่าละโมบโอเคเพราะฉะนั้นเราก็อย่าอย่าหวังเยอะโอเคเรามีประสบการณ์มากพอเราอย่าลำเยอะเรามักจะดูเลตลอดและมักจะไม่ได้อะไรตามที่คาดหวังฉะนั้นทุกคนก็เติม Zenless Zone Zero ถูกไว้สุดๆที่ Richman Shop ทักไลน์ Richman Shop หรือเติมเว็บไซต์ richman shop dot com ได้เลยเติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการแบ่งจ่ายนานสูงสุดถึงสิบเดือนมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายสามารถเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนคุ้มขนาดนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นไปเปิดเลยเปิดที่ไหนดีที่นี่นี่แหละเราตรงนี้เลยผมเชื่อว่าตรงนี้เชื่อผมลำเยอะเฮ้ย เขาเรียกเออมันต้องมีอะไรบ้างไม่งั้นตัดคลิปไปมันจะไม่มีอะไรเลยนะเว้ยเข้าใจกันด้วยดวงชะตาเมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าอย่าโลภมากฉะนั้นตอนเนี้ยอีหกสิบได้การันตีซึ่งตอนเนี้ยผมมีอยู่เจ็ดสิบแปดได้แน่ๆแต่หนึ่งทองนั้นจะเป็นตัวนี้ <laughs> หรือจะเป็นตัวไหน ไป สิบแรก เฮ้ยมาเลย มา มาเลย อ้าว เออไม่รู้เท่าไหร่แต่ก็อ่าอันสอง มันอยู่ประมาณอันที่แปดอันที่เก้ามั้งสาม สี่ ห้า <laughs> อะไรวะ หก เจ็ด อันนี้มั้งยังไม่ใช่อันหน้ามั้ง
工事の工芸品ならぜひ危機開会をごひいき
เอ้า เอาเอา เอา
に。
เอาเอาโอเคได้ละ โอโอเคครับ <laughs> เอ่อ ได้ละโอเคก็ได้แล้วครับ Yuzuha เย่ตั้งแต่ตู้ซีเบอร์แล้วนะเว้ยกดปุ๊บมาปั๊บมาแบบว่าเอออะอ๋ออ๋อเออน่าจะตัดคลิปยังไงมีอะไรให้ตื่นเต้นผมเปิดประจำตัวเมียบีดีไหมทุกคนเปิดดีไหมแต่เราดูดวงชะตาเมื่อกี้แล้วเว้ยเราดูดวงชะตาแล้วเขาบอกว่าอย่าโลภมากแต่ถ้าเราโลภเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะกดเว้ย เราอย่าโลภถ้าหากเราโลภเนี่ยเราอาจจะได้เป็นอย่างอื่นแทน ซึ่งมัน ไม่น่าจะดีหรือเปล่าแต่อีกสี่สิบเองนะเว้ยเฮ้ยอย่าโลภเฮ้ยดูดวงมาแล้วอย่าโลภแต่บางทีถ้าเรากดไปมันก็อาจจะได้ก็ได้อะแต่แต่โอกาสดูเรทมันแค่เจ็ดสิบมันแค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เองอะมันก็แบบว่าเฮ้ย มือ เฮ้ยละครสมจริงไหม เนี่ยผมนี่มันแบบว่า พ่อดารา พ่อนักแสดง ตัวเป้งๆถามว่าไปต่อไหมกดให้มันไป ถ้ามีหลุดก็ ก็นั่นแหละ <laughs> โอ้โห ยาเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ถ้าไม่หลุดจะดีมากเลยอะได้เปล่า แต่เราขอแค่ได้เว้ยเราไม่โลภอันนี้คือเราไม่โลภเราแบบว่าคำนวณมาแล้ว นะว่าถ้าเราได้เนี่ยเราจะ เราจะทำให้มิยาบิเก่งขึ้นแบบเป๊ะๆอ่าอันนี้คือเรากะแบบเป๊ะเราไม่ได้โลภเราไม่ได้อะไรทั้งนั้น นะมาแล้ว นะ โอ้โหอันแรกเลยอะพี่ พี่ พี่สามสองหนึ่ง โอเคโล่งอกโล่งใจ ไม่โลภไม่โลภไม่กดต่อแล้วเฮ้ยแต่โลเหลือนะไว้สิบโลอะคนดูเขาอุตส่าห์เข้ามาดูเปิดกาชาแต่มาเปิดนิดเดียวมันจะถูกต้องเหรอมันก็ไม่ถูกต้องปะ เออ ดีแล้วที่ไม่ออกขอบคุณครับ ถ้าออกอีกก็หัวใจวายอะส่วนอันนี้ไอดีเพื่อนครับเปิดทิ้งไว้ไหมเนี่ยสิบโลอ่า เราต้องสูตรเดิมไหมจริงๆเราต้องสูตรเดิมเราต้องดูดวงชะตาประจำ ไอ ดี ก่อนตะกี้ ไอ ดี ผมบอกว่าอย่าโลภมากเดี๋ยวดู ไอ ดี นี้โอ้แต่มันไข่ไปแล้วไหนวิเคราะห์สุขภาพใส่ไอที่ช่วยให้ร่างกายอบอุ่นขจัดพยานอันตรายพักผ่อนยามบ่ายและเล่นกับแมวบ่อยๆวิเคราะห์โชคลาภเฟลไฟคู่ส่องสว่างนำพาโชคคาริดอนคือตัวเลือกที่ดีที่สุดในการขนส่งอันนี้คือเราต้องเอาตัวแบบว่าแก๊งคาริดอนออกมาวิเคราะห์ความสัมพันธ์ไฟอันงดงามเจิดจรัสดวงวิหกในตำนานณบาร์แห่งความสิ้นหวังยังเหลือไว้ความทรงจำเราต้องไปที่บาร์เราต้องเอาแก๊งนังซิ่งเราต้องไปที่บาร์อ่านี่ก็คือบาร์เหมือนกันคือเคาน์เตอร์บาร์มันไม่ใช่หรอกมันคือโต๊ะแต่ผมแค่คิดไม่ออกผมไม่ได้เล่นเกมนี้บ่อยผมหาที่ไม่เจอไปครับสิบโลแรก อืม double A นะมันด้วย double A double A ไปก่อน ยี่สิบ อย่างนะอย่างนะ อ่ามาหนึ่ง A สามสิบ มาแล้ว แล้วมา S ตัวแรกอีกแล้วอ่าหนึ่งสองสาม
この罪を許し、忠誠を称賛してくださいますよ。
แต่อย่างน้อยก็ออกเร็วสี่สิบเองจากที่เปิดทิ้งไว้ก็สี่สิบเองก็ถือว่าครึ่งครึ่งงี้ไหมก็ถือว่าได้อยู่คือเราหาบาร์ไม่เจอไงเราเจอแค่เออแม้แต่เคาน์เตอร์บาร์แล้วก็หาไม่เจอเราเจอแต่โต๊ะไงมันก็เลยมาแบบครึ่งครึ่งไงเออ ไปต่อไหมน้องเฮ้ยมันออกไปแล้วครึ่งหนึ่งแสดงว่าครึ่งหลังเนี่ยมันต้องได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมาเร็วแน่นอนเชื่อผม ไม่หรอกแต่พอพูดอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะมาหรอกนะมาตอนเต็มอัตราเต็มแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย เออ ยี่สิบ ดูดิ มามาตอนเนาะเจ็ดสิบอะ ฮะ คือบางทีเออ ผมอาจจะกลับมาแล้วก็ได้นะ เออ บางทีฝีมือในการเปิดกาชาผมมันอาจจะกำลังรุ่ง กำลังกลับมารุ่งอีกครั้งหนึ่งนะ เออ โอ้โห
浮波 Yuzuha だよ。
เป็นไง หมดไปแปดสิบแต่ได้มาสองทอง คิดว่ายังไงอ่ะ อือหือ คุณ เก่งมากครับพี่ โอ้โห ประจำตัวไหมประจำตัวได้ไหม ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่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 พูดยุยง ไม่พูดยุยง จะให้เปิดอะไรอีก ไม่ โอเค ไปออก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 